สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ Bitcoin นะครับ 4 ชั่วโมงนะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ ใครที่ตามคลิปนะครับ ก็เป็นการเล่นสั้นพอหอมปากหอมคอนะครับ ก็หอมหวานกันไปนะครับ ทั้งสาย long และ short นะครับ ใครออกไม่ทันนะครับ ก็ในการเล่นทุกครั้งนะครับ ถ้าตามเป้าผมนะครับ คือหลุดแล้วก็คือหลุดเลยนะครับ เป็นการเล่นในจุดสำคัญเสมอเนาะ ถ้าเกิดรับมาได้นะครับ ควรมี stop loss ไม่ห่างไม่เกิน100จุดนะครับ เพื่อไม่ให้เราล้างพอร์ตหรือว่าขาดทุนหรือติดดอยนะทั้ง spot และ future นะครับ อันนี้ผมจะแนะนำตลอดทุกคลิปนะครับนะใครที่stop loss ไม่เป็นนะครับ ควรไปฝึกดูก่อนเนาะเปิดสัก 1%นะครับ แล้วลอง stop ดูนะครับนะเอาให้ชิน เอามือให้ไวให้ชินก่อน ถึงจะมาเล่นในทรงแบบนี้สบายนะครับ ก็คือเราจะลุ้นเหมือนกับเสี่ยงโชคนะครับนะเหมือนเสี่ยงโชคนั่นแหละมาพูดกันในล่าสุดเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาชี้เป้า short อย่างเดียวนะครับ เป้าขายเป้า sell นะครับ เป้าลุ้นกำไรของสายที่ของคนที่ซื้อมาตั้งแต่ 36,000 มาต้นๆเนาะ36,000 กว่าเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาลุ้นกำไรส่วนสาย short นะครับ หรือเป้า sell นะครับ เราก็มาลุ้นที่ 39,500 ก่อนเลย 39,200 38,700 นะครับ วันนี้ผมก็เฝ้าดูมานะครับ ก็คือมันพยายามยืนเหนือ 50% ใหญ่นะครับ แต่ถ้าถามว่าการรับของถ้าเราแบ่งกันเลยนะครับ เราแบ่ง จุดรับของนะครับ แล้วจุดแนวต้านที่เขาติดดอยกันนะครับ เนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้ โอกาสที่มันจะไปหมดแรงแถว 39,500 นะครับ มีสูงนะครับนะ มีสูงเลยนะครับ สาย short ก็เตรียมไว้นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา short ที่ 39,500 แล้วมันวิ่งเกินไปนะ มันตัด SL เราไป เราไม่ต้องไปไล่ราคาแล้วนะครับ แต่ตราบใดถ้ามันวิ่งกลับลงมาที่เดิมนะ เท่ากับว่ามันลงมาใช่ไหมครับ เราอาจจะรอเข้าในจังหวะนั้นนะครับ รอเข้าในจังหวะนั้น แล้วก็ stop loss ไว้ที่ 39,600 อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ปัจจุบันนะครับ มันยังวิ่งขึ้นอยู่เนาะ แต่ถ้าถามถึง MA นะครับที่ตัดขึ้นในระหว่างวันนะครับ อย่างเช่นพรุ่งนี้นะครับ เที่ยงก็อาจจะมีการย่อนะครับ ส่วนวันนี้2ทุ่มก็ต้องดูว่า2ทุ่มจะย่อหนักไหม ถ้า2ทุ่มวันนี้ย่อหนักนะครับ เท่ากับว่าเส้น MA 4 ชั่วโมง5/20 วันนี้เป็นการตัดหลอกนะครับ เป็นการตัดหลอกในระยะสั้นนะครับ ต้องรอดูนะครับวันนี้นะครับ ก็เลยเป็นการชี้เป้า short นะครับ ชี้เป้า short กันไปนะครับ ก็รอดูแถว2ทุ่มนะครับ วันนี้ก็1ทุ่ม35แล้วนะครับ ยังถือว่าพยายามยืนขึ้นไปนะเนี่ย อาการเหมือนแบบมันหมดแรงใช่ไหมใครดูกราฟไม่เป็นหรือดูแค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันเหมือนมันหมดแรงใช่ไหมแต่จริงๆมันยังมีแรงซุกซ่อนอยู่นะครับ มันอาจจะลั่นขึ้นไปถึง 39,500 ก็ได้แล้วมันลงมาแรงๆนะครับ เราก็ควรรอนะ นั่งทับมือรอ รอว่ามันจะหมดแรงเมื่อไหร่นะครับนะเพราะยังไงผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันอาจจะหลุดยากนะครับเราอาจจะมีโอกาสเสี่ยงตรงนี้นะครับแต่ถ้ามันหลุดขึ้นไปเลยเราไม่ต้องไล่นะครับรอครับรอไป short ข้างบนนะครับเนาะ นะครับแต่ยังไงผมว่ารอเป้านี้แหละนะครับถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรนะก็คือเราก็ยังเทรดกันอยู่ในรายวันนะครับถ้าเทรดยาวนะครับเดี๋ยวรออีกประมาณสัก วันนี้วัน ประมาณสักวันที่26 27ละกันเนาะเดี๋ยวรอดูทรงกราฟมันก่อนนะครับเราอาจจะได้ราคาที่ดีนะครับในสาย long และซื้อสั้นนะครับ รอกันใครที่รอกันมานะครับเนี่ย รอกันมาตั้งแต่ขึ้นไป 45,000นะครับ คนที่ซื้อธรรมดาใช่ไหม ผมมองว่า ขึ้นไม่ไหวเนี่ยให้นั่งทับมือรอเพราะจุดเนี้ยเป็นจุดขายใช่ไหมครับยังไม่ถึง 100% ใหญ่เราก็แค่รอใช่ไหมครับเป็นจุดขายจุด short ทั้งนั้นวันนี้มันก็เริ่มลงมาตามที่ผมพูดมาหลายๆคลิปใช่ไหมครับทุกอย่างนะครับเวลามันเฉลยลงมาหมดเนาะว่ามันจะไปที่ไหนนะครับเนี่ยที่ผมพูดไว้นะครับ จุดเนี้ยครับกับจุดนี้หักล้างกันนะครับเนี่ยสุดท้ายขึ้นไม่ไหวนะก็ลงมาที่เดิมใช่ไหมครับเนี่ย หนึ่งเลยผมก็พูดตามกราฟนะครับก็พูดก่อนกราฟด้วยซ้ำนะครับ บางครั้งนะครับก็พูดก่อนกราฟด้วยซ้ำเป็นการคาดเดาไว้ล่วงหน้านะครับอาจจะเดาผิดเดาถูกก็ว่ากันไปนะครับตอนนี้มันก็เริ่มลงมาตามที่ผมวิเคราะห์เนาะเราก็ต้องมาดูว่าการที่มันลงมาเนี่ย หนึ่งอย่างเลยคือมันยังไม่ได้เก็บของมันเก็บแค่2แท่งมันจะรีบขึ้นไปไหนเนาะเราก็ยังมองว่าในระยะยาวอ่ะมันอาจจะเก็บอยู่ตรงนี้แหละนะครับ ทีนี้มันจะเก็บอยู่ตรงนี้เราก็แค่รอนะตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของสาย short นั่นเองนะครับเนาะ แล้วเดี๋ยวมารอดูกันคืนนี้นะครับว่า สาย short จะ เป็นยังไงนะครับว่าจะจับได้หรือเปล่าในราคา3เป้านี้นะครับนะส่วนสาย long ก็ลุ้นขายไปละกันนะครับเนี่ยที่รับมาแถว 36,600 นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ2 ทุ่มรอดูนะมันจะย่อหรือเปล่าถ้าไม่ย่อนะครับก็รอนั่งทับมือรอให้มันแรงหมดนะครับ หยุดตรงไหนก็ใส่ตรงนั้นแหละนะ ก็มีอะไรก็มาพูดคุยกันใต้คลิปนะครับใต้คลิปเนาะหรือว่าในไลน์กลุ่มนะครับพูดคุยกันเกี่ยวกับเนี่ยนะ สอบถามผมเข้ามาได้ครับในไลน์กลุ่มว่าจุดไหนเป็นจุดสำคัญจุดไหนเป็นจุดแนวต้านนะครับเดี๋ยวผมว่างผมก็จะทำกราฟให้เลยนะครับนะ วันนี้ Bitcoin ก็มีประมาณนี้นะครับลุ้นไว้ที่3เป้านี้แหละนะครับก็เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับก็คือ stop loss ทุกครั้งนะครับประมาณนี้นะครับเนาะ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ